Nissan NAVARA KC Black Edition เครื่องเป็นเครื่องตัวแรงเกียร์ออโต้ตกแต่งสปอร์ตมารอบคันเลยเป็น Black Edition ลายกราฟิกติดตั้งมาให้เลยตั้งแต่โรงงานแอร์เย็นฉ่ำและที่สำคัญมีกล้องรอบคัน รถกระบะมันเป็นรถที่ฐานล้อยาวช่วงยาวเหลี่ยมมุมในการเลี้ยวต่างๆมันยากกล้องรอบคันเนี่ยมันช่วยได้มากมันเป็นความสะดวกที่มาพร้อมกับความปลอดภัย เครื่องยนต์และเกียร์ก็เป็นสเปคเดียวกับตัวท็อปเป็นล้านเลยเป็นเครื่องดีเซล สองจุดสาม ลิตร twin turbo จับคู่กับเกียร์ออโต้ เจ็ด สปีดกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาล สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับวันนี้จะพามารีวิว Nissan NAVARA KC Black Edition เค ซี ก็คือ King Cab รุ่นตอนครึ่งในภาษาชาวบ้านเรานั่นเองนะครับกระบะตอนครึ่งหรือรุ่นแคปหลายคนจะชื่นชอบเพราะว่าตัวแคปเนี่ยถ้าเป็นตัวเกรดไฮนะครับตัวแคปแล้วยังมีลูกกระบะที่มันยาวนะครับมันมีความอเนกประสงค์ในการใช้งานใช้ในไร่ในสวนหรือเราเป็นคนทำงานออฟฟิศเป็นข้าราชการเรามีอีกชีวิตหนึ่งในวันหยุดที่จะต้องซื้อของเข้าบ้านนะซื้อปุ๋ยเข้าสวนซื้อของมาจัดสวนนะฮะหรือกิจการอื่นๆรถที่มันเป็นตัวแคปเนี่ย มันบรรทุกได้เยอะกว่าตัว double cab นะหลายคนก็จะมองหาตัวแคปแต่เราเป็นคนมีตังประมาณหนึ่งนะฮะชนชั้นกลางแบบเราเนี่ย ก็อยากได้ความสะดวกสบายนะครับ Nissan เนี่ยเห็นโอกาสในการทำการตลาดก็เลยพัฒนาสินค้าตัวนี้ขึ้นมาก็คือ Nissan NAVARA KC Black Edition พอเป็น Black Edition แล้วเนี่ยมันมาพร้อมกับชุดแต่งสปอร์ตนะครับมันเป็นเหมือนสปอร์ตออฟโรดสปอร์ตปิกอัพแล้วก็ฟีเจอร์ฟังก์ชันที่มันเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นในยุคนี้ เขามีด้วยนะครับแล้วเขาเป็นเขาคนเดียวด้วยนะฮะที่มีก็คือ เป็นกระบะตัว high ตัว cab แล้วมีกล้องรอบคันมันมีประโยชน์ยังไงนะครับรถกระบะเนี่ยจะถอยเข้าออก หรือมุมมองต่างๆมุมอับมันเยอะ โดยเฉพาะตัวสูงนะฮะมีข่าวมากมายที่ ถอยทับคนเนี่ยไม่อยากจะพูดถึงเนาะถอยทับของถอยชนอะไรอย่างเงี้ยรถกระบะมันเป็นรถที่ฐานล้อยาวช่วงยาวเหลี่ยมมุมในการเลี้ยวต่างๆมันยากนะมีกล้องรอบคันเนี่ยมันช่วยได้มากนะครับมันเป็นความสะดวกที่มาพร้อมกับความปลอดภัยนะครับแล้วราคาจำหน่ายตัวเนี้ยหน้าตาแบบนี้เลยหล่อเหลามากๆนะครับรวมถึงเครื่องยนต์และเกียร์ก็เป็นสเปคเดียวกับตัวไฮตัวท็อปเป็นล้านเลยเครื่องตัวนี้ก็คือรหัส วาย เอส สองสาม ดี ดี ที ที เป็นเครื่องดีเซล สองจุดสาม ลิตร twin turbo จับคู่กับเกียร์ออโต้ เจ็ด สปีดกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาล สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเพราะว่าพื้นฐานของเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องดีเซล สองจุดสาม ลิตรเท่านั้นเองนะครับเป็นเครื่อง downsizing ราคาจำหน่ายของ Nissan NAVARA KC Black Edition อยู่ที่ แปดแส นสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครื่องเป็นเครื่องตัวแรงเกียร์ออโต้ตกแต่งสปอร์ตมารอบคันเลยนะครับ เป็น Black Edition ลายกราฟิกติดตั้งมาให้เลย ตั้งแต่โรงงาน แอร์เย็นฉ่ำและที่สำคัญมีกล้องรอบคัน และเป็นรถ cab ด้วยนะฮะ cab ของเขาก็ยุคนี้เป็น cab เปิดได้เนาะเป็น Open Cab ที่ผมย้ำเรื่องกล้องรอบคันนะครับ ใครที่ใช้รถยุคเนี่ยมีเงินซื้อตัวท็อปอะไรต่างๆของค่ายอื่น ไม่ว่าจะเป็นกระบะตัวสูง หรือตัวที่เป็น PPV SUV เนี่ยถ้าใครไม่มีกล้องรอบคันนี่โอ้โหยี้กันมากเลยในยุคนี้นะครับ แล้วเมื่อไล่ดูในแต่ละค่ายแล้วนะฮะรถกระบะตัว high ก็คือตัว high floor ตัวสูงตัว high spec ด้วยเนี่ยโดยส่วนมากนะครับรุ่นที่มีกล้องรอบคันมาให้จะเป็นรุ่น สี่ ประตูยกสูง แล้วก็เป็นเกรดที่ high ขึ้นไปอีกนะครับ ก็ทำให้ Nissan NAVARA KC Black Edition เป็นอะไรที่น่าสนใจหลายคนอยากให้รีวิว แล้วก็จะบอกว่ารุ่นเนี้ยเป็นรุ่นขายดีอีกรุ่นหนึ่งเลยของ Nissan NAVARA ตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้หน้านี้แล้วนะครับโคมไฟหน้าเป็นตัว C Lock และ Quad แอล อี ดี ก็คือหลอดโปรเจคเตอร์เลนส์สี่ดวงเท่ๆเลย ชุดด้านหน้าเนี่ยเขาแพงสุดละ ถ้าเทียบกับกระบะทั่วไปนะครับ หน้านี้ก็เท่ดุนะครับ เขาจะตกแต่งชายล่างสีดำกระจังหน้าสีดำโดยมีเฟรมรอบกระจังหน้ามีโลโก้นาวาร่าตัวนี้เป็นสีเทาเข้ม กระจกมองข้างสีดำ โคมไฟนะฮะครอบดำมาเลย มีซุ้มล้อเย็บมาเรียบร้อย มีล้อสีดำมาให้ นะฮะเป็นล้อลายแบบสปอร์ตมากๆ รัดมาด้วยยางเป็นโตโยไทนะฮะโตโย Open Country ยางตัวนี้ก็เน้นวิ่งทางดำ ทางคอนกรีต ทางดินวิ่งได้ แต่ยางสไตล์เนี่ยแม้ว่ามันจะเป็นยาง เอช ที แต่เขาจะใส่ลูกเล่น ของยาง เอ ที มาให้ด้วยนะครับ เท่ากับว่าถามว่าลุยได้ไหม ถ้ามันอยู่ในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ สมัยก่อนนะครับ ตอนที่เขามีรุ่น วี แอล ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย ยังเป็นยางลักษณะนี้เนี่ยมันลุยได้นะครับ เจ็ดสิบ สามสิบ มันไม่เป็นยาง all terrain เหมือนในตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ ตัวนั้นเนี่ยมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อใช่ไหมครับ ก็ได้ยาง เอ ที ที่แบบทางดำทางออฟโรด ห้าสิบ ห้าสิบ นะแบบเนี้ยก็ได้เรื่องของความเงียบความนุ่มนวลประหยัดน้ำมันนะฮะ ลายล้อแม็กก็เท่ดีนะครับรัดมาด้วยยางไซส์ สองห้าห้า หกสิบ สิบแปด ทั้ง สี่ ล้อเลย ระบบกันสะเทือนด้านหน้าก็เป็น Double Wishbone นะครับด้านหลังก็เป็นแหนบแผ่นซ้อนแหนบอยู่ใต้เพลา ครับก็จะมีเรื่องของความเป็นตัว high ของเขาแต่ถ้าเทียบกับคู่แข่งในท้องตลาดทั้งหมดตอนนี้เขาจะเตี้ยกว่า แต่เวลามองดู fitment ของรถเนี่ยจอดเดียวๆแบบนี้เป็นไงครับ ถ้าไม่จอดเทียบกับพวก Ford Ranger หรือ Revo นะ ก็ดูว่า fitment เขาได้นะ ในความเป็นวัยรุ่นหนีน้ำเป็นรถยกสูงนะครับ เพราะว่า ตอนที่เขา minor change เนี่ยเขาดีไซน์ลูกกระบะใหม่สำหรับตัวสูงขอบกระบะเนี่ยถูกยกขึ้นมา สิ่งที่ได้นะครับเหมือนยุคหนึ่งไททันเคยขอบกระบะเตี้ยขายไม่ดีนะครับก็ต้องไปทำขอบกระบะมาใหม่พอขอบกระบะสูงเนี่ยมันได้เรื่องของการใช้งานจริงการเรียงของเรียงลังต่างๆนะตอนนี้ขอบกระบะสูงแล้วพอขอบกระบะสูงทำให้รถดูสูงไปด้วยแต่เรื่องของความสูงก็มีปรับนิดนึงนะครับตอน minor change เนี่ยสูงกว่าเดิม สูงกว่ายุคที่เป็นนาวาร่าตัวเก่านะเพราะว่าความแข็งของแหนบเนี่ยมีการปรับแหนบเขาโค้งกว่าเดิมยกรถขึ้นมาได้อีกหน่อยหนึ่งนะฮะ shock absorber รวมถึงอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับช่วงล่างต่างๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนตัวก่อน minor change นะตัวเนี้ยก็เป็นทรงประมาณนี้ถ้าเทียบกับคู่แข่งเขาเตี้ยแต่ถ้าเราขับแบบใจเรารักนะฮะชื่นชอบแชสซีของ Nissan มันขึ้นชื่อเลยเรื่องของความแกร่งนะฮะมาดัตสันมาเป็น Nissan มาเป็น Big M มาเป็น ดี สี่สิบ ชอบเหลือเกิน มันก็จะแบบพอเห็นพัฒนาการของมันเนี่ยก็จะเริ่มอินนะตัวนี้ก็เท่เหมือนกันพอใส่ของครบๆแล้วของแต่งมาจากโรงงานเออใช้ได้เลยนะสำหรับตัวแคปนะเพราะปกติเนี่ยพอรถกระบะมายกสูงสำหรับตัวแคปแล้วเนี่ยมันจะ เหมือนหัวมันเล็กๆเนาะ แต่ของนาวาร่าเนี่ยพอยกแล้วมันดูแบบดูใช่อะดูลงตัว fitment ของเขาสวยดีนะครับนี่คือความอเนกประสงค์ของรถแคปนะฮะ คนชอบก็ ก็จะชอบนะครับบางคนบอกว่า ก็ซื้อสี่ประตูได้ไหมขึ้นลงสะดวกสบายนะก็แล้วแต่ สี่ประตูเดี๋ยวนี้ราคามันแบบไปไกลมากนะฮะสำหรับตัว เค ซี Black Edition ของ Navara เนี่ย แปดสี่เก้า ได้ส่วนลดอีกนิดหน่อยนะครับไม่ต้องดาวเยอะมาก ผ่อนยาวสักนิดนึงเราก็ได้รถใช้งานรถไว้ใช้ในกิจการก็ได้เหมือนกันเนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งเนี่ยความอเนกประสงค์ของแคปก็คือเปิดแล้วก็ เอาของใส่เข้าไปโชว์รูมก็อาจจะแถมเบาะนั่งอะไรก็แล้วแต่นะฮะ แต่จริงๆก็คือแคปเนี่ยเขาเอาไว้วางของแต่จะเห็นว่าเขาเซาะร่องไว้ตรงเนี้ย เมืองนอกอ่ะ เขา อนุญาตให้นั่งนะครับในแคปก็จะมีที่นั่งมีเข็มขัดนิรภัยแต่บ้านเรามันถูกแยกรถเนี่ยด้วยประเภทในการจดทะเบียนนะครับที่แยกตามสีป้ายเนี่ยมันมีภาษีหน้าโรงงานที่ค่ายรถเขาต้องจ่ายนะครับพอเป็นรถสี่ประตูป้ายดำมันต้องจ่ายเท่ารถเก๋งอะไรอย่างเงี้ยทำให้ภาษีป้ายแต่ละปีมันแพงอย่างตัวแคปเนี่ย ป้ายทะเบียนเป็นป้ายเขียวเป็นรถกระบะเหมือนหัวเดียวนะครับเหมือน single cab มันก็จ่ายค่าภาษีรายปีของขนส่งเนี่ยถูกกว่านะครับราชการเขาให้นั่งได้แต่ต้องไปติดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยนะฮะเดิมๆเป็นแบบนี้ ภายในของ Nissan NAVARA นะครับ คุณหน้าคุณตากันดีที่ผมชอบเลย ก็คือสวิตช์คาเมล่าคือกล้องรอบคัน กดใช้งานง่าย เอาไว้กดดูเวลาที่จะเลี้ยวออกจากช่องจอดนะครับ เหลี่ยมมุมต่างๆ เราเลี้ยวพ้นไหม ตัวนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วการที่เขาพัฒนามาพร้อมกันเนี่ย ไม่ต้องไปหาสวิตช์กดที่จออะไรเลย Nissan เนี่ยเขาเป็นเจ้าแรกๆเลยนะครับ ที่ใส่กล้องรอบคันมาในรถที่ขายในประเทศไทย รถที่ประกอบในประเทศไทยนะครับ เป็นค่ายแรกเลยสำหรับตัว แปดสี่เก้า นะ trim ในการตกแต่ง ก็โอเค ไม่ดู low ดูแบบใช้ได้เลยพรีเมียมอยู่เฟรมต่างๆเนี่ยเขาจะทำเป็นสีเทามา ฐานเกียร์เป็น black piano แล้วก็เป็นโครเมียม เกียร์ก็เหมือนตัวท็อปเลยนะครับ ออโต้เจ็ด speed เกียร์ลูกนี้เป็นเกียร์ลูกเดียวกับที่อยู่ใน Nissan Z ที่ญี่ปุ่นนะครับ เกียร์ลูกใหญ่มาก ในรถคันเนี่ย ก็มีเกียร์เนี่ยแพงแพงมากนะครับ เกียร์เครื่องนี้ก็ใช้ได้เครื่องก็เป็นเครื่องดีเลย มีมาสักพักแล้ว ตอนนี้เซตเป็นเทอร์โบคู่นะครับ ก่อนหน้านี้เขาเป็น สองจุดสาม เทอร์โบส่งไปออสในอดีตนะครับ ตอนนี้เป็นเทอร์โบคู่แล้วแรงขึ้นมาหนักเลย นะฮะมีที่วางแก้วนี่ แล้วก็แอร์เป็นดิจิตอลครับหน้าปัดก็เป็นทั้งมาตรวัดแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลดูค่าต่างๆได้ มีแอร์แบ็กด้านหน้ามาให้นะครับ ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัย เบาะก็นั่งโอเคนะครับนะเดิมๆใช้ได้เลย เฮ้ย ยู เอส บี พอร์ตเยอะมากนะครับ จุดชาร์จไฟทั้งตัว Type A Type C แล้วก็ซ็อกเก็ตนี่จ่ายไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์โอ้รถใช้งานจริงๆนะครับ แอร์เย็นฉ่ำหวานเจี๊ยบ ช่องเก็บแว่น ไฟส่องสว่างสีขาวพรีเมียม กระจกอยู่ฝั่งนี้ นี่มีไฟด้วย กระจกมองหลัง ตัดแสงอัตโนมัติด้วย เฮ้ยเขาก็นิดนึงนะ คือก่อน Minor Change เขาเคยมีอะไร แล้วเขาตัดไปแล้วลูกค้าแบบว่า กลด่าก็คือ ที่วางแก้วตรงช่องแอร์หายไปนะฮะแต่ของที่ได้เพิ่มเข้ามานี่ก็เยอะนะ แต่เรื่อง ช่องวางแก้วนะ ก็จริงตอนนี้ก็จะมี Navara เคยมีเอาออกไป Triton ไม่มี FORD ก็มี Next Gen เนี่ย ก็จะเป็นตัวบนๆ ถึงจะให้มานะครับ ก็วางแก้วนี่ครับวางแก้วตรงกลาง ถ้าเป็นขวดน้ำเป็นกระบอกน้ำก็วางด้านข้างนะฮะถามว่า ก็เยอะไหม ก็ได้อยู่นะครับ วางขวดเนี่ยทั้งประตูบานหน้าแล้วก็ประตูแคบ ที่วางแก้วนะฮะกินคนละแก้ววางสองช่อง แต่ด้วยความที่มันเคยมีไม่มีลูกค้าอาจจะถามนะครับ ก็รอดูกันไปนะฮะในอนาคตมันก็คงกลับมาในเจนใหม่ๆนะครับ แคบก็กว้างอยู่นะ คือแคบก็ทำมาเพื่อวางของผมต้องนั่งให้ดูไหม อ่ะลองนั่งดูก็ได้ นะครับ สมมติผมขับรถนะฮะถ้านั่งขับประมาณนี้ สมมุตินะครับถ้าต้องนั่งในแคป ก็ขึ้นมา เขาก็จะมี เป็นเบาะนั่ง เก้าอี้ญี่ปุ่น วาง สูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับก็ประมาณสักสองนิ้วครึ่งสามนิ้วแถวๆนี้ ก็ไปด้วยกันแบบนี้ นะผมชินนะครับกับแคปเนี่ย ตอนเด็กนั่งอยู่ในแคปตลอดนะครับเราจะชอบมากรถกระบะ สมัยเราเป็นเด็กเนี่ยทุกบ้านเขาไม่ซื้อสี่ประตูต้องเป็นตัวแคปนะฮะตัวสี่ประตูมันแบบเหลือลูกกระบะน้อย อ่า อีกเรื่องหนึ่ง Navara เนี่ยตั้งแต่ตอนที่เป็น เอ็น พี สามร้อย Navara ตอนนั้นคนแบบว้าวมากครับ นะฮะเป็นกระบะแคปที่มีแอร์หลัง เขาทำมาให้เลยอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันเป็นท่ออากาศอยู่ข้างในก็ common กันก็คือใช้ร่วมกับตัวสี่ประตูอย่างเงี้ยเขาเห็นว่ามันมีประโยชน์เขาก็ไม่ตัด นะเป็นค่ายแรก ที่ใส่แอร์หลังในตัวแคป ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นี่ในตัว Black Edition นะครับก็แล้วแต่เกรดคือตัวเตี้ยเขาอาจจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไล่ดูแต่ตัวสูงเนี่ยถ้าเป็นตัวแคปเขามีแอร์หลังให้ด้วย โดยรวมนะครับสำหรับ Nissan NAVARA เค ซี Black Edition บอกเลยว่าเป็นรถที่น่าเล่นมากนะครับเพราะว่า Black Edition ในอดีตเนี่ยเขาจะเป็นเครื่องที่แบบว่ายังไม่ใช่ตัวสุดนะครับจะไม่ใช่ตัวหนึ่งร้อยเก้าสิบม้าสมัยก่อนตัว วาย ดี ยี่สิบห้า เขามีนะครับตัวหนึ่งร้อยเก้าสิบม้าแต่ต้องเป็นเกรด วี แอล ขับสี่ตัว Black Edition ในอดีตมันจะได้แค่หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าตอนนี้พอมาเป็นเกียร์ออโต้แล้วเขาจะจับคู่เลยเกียร์ออโต้จะมาพร้อมกับตัวเทอร์โบคู่นะฮะ twin turbo ก็จะได้หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้า ก็สมกับการรอคอยนะครับ Black Edition เนี่ยเขามีแฟนอยู่นะของเดิมเนี่ย Black Edition พอออกมาหมดออกมาหมดนะครับตัวนี้ก็ได้รับการตอบรับที่ดีเช่นกันนะแล้วในตัว เค ซี ที่ผมเน้นเลยเนี่ยก็คือในราคา แปดแสน กว่าบาททุกวันนี้รถกระบะนะฮะตัวแคปยกสูงเนี่ย แปดแสน กว่าบาทแล้วนะครับนะฮะก็ของ Navara เนี่ยถูกสุดมาพร้อมกับกล้องรอบคันนะครับใครเคยได้ใช้มันจะมีประโยชน์การ calibrate ก็คือการเซตการตั้งมาจากโรงงานเนี่ยมุมต่อมุมภาพของมันจะเป๊ะนะครับ ทุกวันเนี่ยกล้องรอบคันมีติดในร้านประดับยนต์ทั่วไป แต่มันจะไม่เป๊ะรถแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะฮะยิ่งถ้าไม่ใช่ PPV ตัวสูงเลยเนี่ย ภาพก็จะไม่ตรงฉะนั้นการติดตั้งมาจากโรงงานเป็นสเปคในแคตตาล็อกเลยเนี่ยมันจะได้เปรียบตรงนี้เพราะว่าซัพพลายเออร์กับ car maker เขาทำงานร่วมกันนะครับก็คือผู้ผลิตชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์แล้วก็ของตกแต่งกับค่ายรถเนี่ยเขาทำงานด้วยกันมันก็จะออกมาเป๊ะน่าใช้แบบนี้กลับมาที่เรื่องสมรรถนะนะครับพูดเรื่องของกระบะดีเซลเทอร์โบก็ต้องคุยเรื่องสมรรถนะ เรื่องสมรรถนะเนี่ยโอ้โหเชื่อขนมกินได้เลย สำหรับ Nissan NAVARA ถ้าเป็นตัว twin turbo นะครับเขาจะไม่ใช่เทอร์โบแปรผันนะครับแต่มีเทอร์โบสองลูกนะอาจจะมีช่วง turbo lag แต่ถ้าเกิดพอคุณได้แตะแล้วไอเสียมันเพียงพอในการปั่นตัว turbine แล้วเนี่ย มันฉลาดมากในตัวกล่องของรถเนี่ยมันแรงต่อเนื่องนะครับเวลาเดินทางไกล Nissan NAVARA Nissan Terra ที่ใช้เทอร์โบคู่เนี่ย มันแรงแบบแรงน่ากลัวแรงได้เปรียบนะครับยกตัวอย่าง คุณขับขี่มาด้วยความเร็ว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วคุณยก มีจังหวะนะฮะดูจังหวะแล้วคุณโยกออกแซงคุณจะไปต่อเนี่ย คุณเติมได้ต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ Nissan NAVARA รุ่น Twin Turbo เพราะว่า ตัวรอบเครื่องเนี่ยเขาจะมีการเบิ้ลรอบรอไว้ นะคุณยกเนี่ยรอบเครื่องมันจะยังไม่ตกมันเหมือนกับเราเบิ้ลรอบในเกียร์ manual ในรถแข่ง นะฉะนั้นการขับขี่ของมันไหลลื่นมาก เดินทางไกลกำลังมาต่อเนื่องนะฮะขับสนุกปลอดภัย และที่สำคัญมีความประหยัดน้ำมันนะครับ Nissan NAVARA เครื่องดีเซล สองจุดสาม ลิตรเนี่ยรหัส วาย เอส สองสาม เป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันมากถ่ายน้ำมันเครื่องออกมานี่โอ้โหแบบใสนิ่งเลยเพราะว่ามาตรฐานของเขาสูงจริงนะครับเครื่องตัวนี้พัฒนามาจากยุโรปนะตอนที่เป็นพันธมิตร Nissan เรโนก็ยังเป็นพันธมิตรกันอยู่นะครับและเครื่องตัวเดียวกันนี้นะครับอยู่ในรถยุโรปหลายๆรุ่นแต่แปะต่างโลโก้นะเครื่องมันก็เลย แรงนะครับสไตล์เครื่องยุโรปเลยสำหรับเครื่องรหัส วาย เอส สองสาม และตอนนี้ก็เป็น twin turbo ด้วยนะจะชอบตรงนี้เกียร์การที่มีเจ็ดเกียร์จังหวะ shift ต่างๆของมันพอดีเลย การยกมีการเบิ้ลรอบรอโอ้โหมันลงตัวนะครับมันมัน smooth มันไม่มีจังหวะที่แบบ หน้าทิ่มนะฮะหรือจังหวะที่เกียร์งงงงโง่โง่จะขึ้นหรือจะลงนะฮะการที่มันซอยมาเจ็ดเกียร์เนี่ยมันก็ได้เปรียบตรงนี้ อาจจะมีคู่แข่งยุคนี้เขามีสิบเกียร์กันแล้วสิบเกียร์ก็ยิ่งได้เปรียบทำเครื่องเล็กแต่สามารถไล่ step ความเร็วได้นะครับแรงประหยัดได้นะแต่ใน ตลาดใหญ่กลุ่มใหญ่เนี่ยที่นาวาร่ามองเขาเป็นคู่แข่งนะครับส่วนใหญ่เขาก็หกเกียร์กันอยู่นะนาวาร่าก็ได้เจ็ดเกียร์แต่ถ้าเอาไปเทียบกับสิบเกียร์สิบเกียร์มันก็ได้เปรียบกว่านึกออกไหมฮะตรงนี้ก็เล่าให้ฟังภาพรวมแต่จะมีคำถามต่ออีกนะงั้นก็ไปสิบเกียร์ดีกว่าไหมแต่จะบอกว่าพอเป็นตัวสิบเกียร์มันก็ ล้านหนึ่งขึ้นไปนะครับล้านหนึ่งล้านสองถึงจะได้รุ่นสิบเกียร์ถ้ามีเงินแค่ล้านเดียวคุณก็ยังได้รุ่นหกเกียร์อยู่ก็จะต้องแบบศึกษาไปนะฮะ โดยรวมก็เป็นรถที่น่าสนใจนะครับแต่มันอาจจะขับขี่ไม่สบายนะฮะเพราะว่ามันเป็นตัว cab ตัวแหนบบรรทุกมันยังแข็งอยู่และเป็นแหนบยาวนะฮะเพราะว่าต้องรองรับโหลดบรรทุกเพราะคุณให้ลูกกระบะตัวยาวมาแล้วคุณต่อลูกกระบะขึ้นอีกด้านข้างสำหรับตัว minor change เนี่ยมันต้องเผื่อว่าลูกค้าเขาบรรทุกมาเต็มนะครับฉะนั้นแหนบมันเลยต้องแข็งเพื่อการขับขี่ที่มันมีเสถียรภาพนะและของ Navara ถ้าเกิดมีโหลดแล้วเราเอาโหลดปกติก่อน โหลดปกตินะรถเขาขับดีด้วยความที่แหนบอยู่ใต้เพลานะน้ำหนักนะลงไปที่แหนบโดยที่ไม่ส่ง ภาระต่างๆ ไปในส่วนของเพลาขับนะครับ ฉะนั้นเรื่องการ control รถต่างๆ ก็จะดีมั่นใจนะครับ แต่ถ้าบรรทุกหนักเกินกว่านั้นอีกนะฮะ overload ก็ที่เขาเล่นกันนะครับอย่างบรรทุก สองสาม ตัน ตรงนั้นก็จะต้องไป modify เรื่องของแหนบและช่วงล่างนะครับ แต่ถ้าเดิมๆก็ถือว่าเป็นช่วงล่างที่มีความอเนกประสงค์ในตัว cab นะฮะ อันนี้เราคุยแค่ตัว cab นาวาร่าเนี่ยถือว่ามีความอเนกประสงค์บรรทุกหนักได้จริง และยังทำความเร็วได้แบบปลอดภัย โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่ารีวิวชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับคนที่เป็นแฟนกระบะแคปแบบผมเนี่ย ลองดูนะครับ ผมว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ และถ้าท่านเป็นแฟนรถกระบะนะฮะชื่นชอบเนื้อหาคอนเทนต์เกี่ยวกับรถกระบะ กดติดตามพวกเราไว้นะครับ สนับสนุนพวกเราง่ายๆ เพียงแค่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ